จังใดพี่น้อง ขอเสียงแหน่จ้า ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง ทักทายสบายดีกันคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็ยกย้ายนางลงมาอยู่ลุ่มพี่น้อง นางนอนแป๊บเดียว ก็ตื่นแล้ว เฮ็ดหยังก็บ่ได้หลายพี่น้อง หยังอีกแหละ สิเฮ็ดสิป้อนข้าวเอื้อยก็ยังบ่ได้ป้อน ตื่นแล้ว เฮ็ดหยังนำก็บ่ทัน เป็นแบบก็เอื้อยหั้นแหละพี่น้อง นอนน้อย
อารมณ์นะที่อารมณ์
โอ้ย อีปื้อ อีปื้อออกลูกบ่ เด้ นางนอนแม่ให้อันอัพคลิปแล้วบ่ ก็ตื่นเลย แม่อันเอาคลิปไปปะไปอัน
เฮ้
ขันโฆษณาคลิปแป๊บเดียวหนึ่ง
หนูเองน้ำ
จักแล้ว เด้ย ใส่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
หนู
เบิ่ง เบิ่งแม่ว่าน้ำน้องก่อน อ่ะ เด้
เฮ้ด้วย
ย เลขควาย
เออ
มันออกก็ได้ว่านี่เลขควาย อีแม่เรียบกันนี้ป้าอีกแล้ว ลอย ลอย มือเปื้อนนะมุ มุ
นี่จะโด
เด้ ย เด้ย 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 อีแม่บ่ได้เอาวอร์มลงมาให้ซ้ำ มันลม สีลมๆ อยู่ลุ่มนี่
จดได้โด
อ่ะ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว เออ ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังใด อบอ้าวอยู่เทิงนั่นก็ มันก็ลมอยู่ มันหัก มันอ้าวปูนพี่น้องเอ้ย
โนอีโนโดนะลูก
คันติดกะโหลก็ฮ้อนคือเก่า คันติดกะโหลก็ฮ้อนคือเก่า หักก็สิไคกว่าปูนอยู่
โน อีโนดีตาอีโนโดนะหุ่มดูทาดิม
เอ เอ ไขประตูออกเบิด ฮะกะเหี่ยวบาดหนึ่งนะอยากแหละ เออ เออ แม่ป้าหายก่อน แม่ป้าหายก่อน นอนแป๊บเดียว ผ้าอ้อมก็พอได้ซัก เรียบร้อย แค่แม่กินข้าวก็บ่แล้วพี่น้อง เออ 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 หน้าบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> นอนเบื้องนั้นหลายแล้วหน้าบิดซ้ำ กำลังเอาหน้ากลับคืน กลางคืนเด้ เพิ่นนอนเบื้องนั้น แม่ผัดอันบ่ได้ค่อยเปลี่ยนให้กลางคืน เปลี่ยนแต่กลางเว็น งือ ดึงหน้ากลับคืนมาก่อนเด้อ ซาหน้าบิดเอ้ย ซาหน้าบิดเอ้ย โดย หาอยากให้เว้านำนะ บ่ อะ เดย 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 น่ะ ได้ยินเสียงปากขอดเซา เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย หาอยากเห็นหุ่ง เห็นแน่แล้ว ได้ยินเสียงแล้วกะ เจอเดย แกะแล้ว ขี้ตาก็แกะแล้ว ขี้หูก็แกะแล้ว เริ่มแล้ว ได้ยินเสียงเว้านำแล้วก็หยุด อยากให้แต่หมู่เว้านำนั่น อีหมาน้อยนี่นั่นหิวแฮงหิวแฮงหิวจันข้าวจันข้าวจันข้าว จันข้าวจันข้าว มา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 ให้กินมาให้กินมา เบอร์เบิ้งไม่ใช่น้องกินนมนี่พอก่อนมา สืบต่อพี่น้อง ลูกนอนแม่ก็ไปซักผ้าอ้อมผ้าพรม สำเร็จเสร็จสิ้นเบิดแล้วพี่น้อง จนพ่อมา แล้วก็สิเตรียมอาบน้ำให้ลูกต่อ อากาศมันร้อนแล้วพี่น้องเอ้ยสิอาบน้ำเย็นให้นางล่ะ บ่เจ้าน้ำอุ่นดอก ให้นางซิน แดดๆนี่จะพากันไปหยังเนาะพี่น้อง ตำข้าวเบือพี่น้อง
3 โมงแล้วยังได้กินอยู่นะ 2 โมง
ไปสีข้าวอีก กินแล้วผัดบ่ายโมงครึ่งแล้วไวเลย กินแล้วผัดสิไปสีโลผัดสิบ่อยากอันนั้นเด้อเนาะ ข้าว10ปลายสอบพู้น <laughs> เขียดนะเอาลงก็ได้พี่น้อง
กดอยู่บ่
กดอยู่
มามาจองมาก็อะไรขบวน
พ่อก็จะพาเอาลงเขียดหากัน เพื่อเขียดสิเปื่อย ปรุงใส่หยังแน่แหละ
ใส่ทอมึกเล่นกับอันนั้นจะซื้อได้
เกลือแป้งนัวมาใส่ให้มันแล้วโลดแล้ว
บ่ ใส่กันบ่
แล้วแต่ไผเฮ็ดกับผู้นั้นคุม
ใส่อยู่บ่เด็กนะ
ใส่โลดแล้ว
ใส่เกลือบ่
บ่ใส่โลดสิเป็นหยัง ใส่ข้าวเบือแหละ ให้หลายพี่น้องเอาอันใบหนาดมาใส่ โกกตี อย่าหยอกกันนะลูก
ใส่ข้าวเบือสีเปลี่ยนแล้วใส่ข้าวเบือนี่ น้ำล้างโคก
แดงมักเล่นพร้อมแดงข้าวเบือพร้อมแดงมักเผ็ดพร้อม ปลาแดกหาตองเด้อ จอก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 ตะจอย
ว่า
บ่กินนัว
บ่กินแป้งนัวบ่กินแป้งนัวบ่หลายกับปลาแดกบ่หลาย
คือบ่เอาแนวตองในปลาแดกมีแต่ขี้ เออสีมันๆอยู่เนาะเฮ้ยเนาะเขียดเนาะ บ่ว่าสิใส่สำนักอีหลี
สองจองอันนี้แหละ
โอ้โหย
แล้วก็ให้ห้อง ยายใครแม่บอกกิน
นอนนอนแน่ลงเลย
แม่บ่ใส่ไป
สวัสดีปะลุง
แต่ดีแต่ลูก
ตัวอะไรพี่น้อง มันสิฮู้ใส่ของกินไปไกลๆไปหาไม่ใหญ่ปีปีหูไป พี่หลอกกลางเว้น
ดีตาเจนี่
หมูแป้งน้องสิเบิด อามาบ่ต้องละสิหายหัวเพิ่นอามา โอ้มันสิไปเฮ็ดใส่อีแม่เฮ้ย มันสิไปท่าหาอีแม่อีแม่สิหายหัวมันเถอะเบิ่งเด้อ
มาใส่ได้พักนี้
ปัดโธ่ ไปตอกแป้งใส่อีแม่ อย่าป่า
แต่น้อเฮานี่
ปัดโธ่เขาเบื่อลงพักลงเออพักกันมันนานเปื่อยอยู่แล้ว
เป็นเสียนั้นผักบัวไว้
ก่อนนั้นถ้าเจ้าหิวข้าวนะกินนั่น กินข้าวเทื่อละปั้นสองปั้นแล้วอิ่มเลยนี่นะกายยามอยากละ เตียงตัวนี้กับพี่น้องเอ้ย โลเลโลเลอยู่ เย็นคันอยู่เทิงน่ะบ่นอนปานนี้ได้เฮ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนอีหลีรอ อยู่นี่ก็ฮ้อนอยู่มันหักมันโล่งแล้วมันมีลมพัด กินในเบิ่งส่องตาจ่อยเด้อพี่น้อง คนละส่องเด้อนี่ ส่องข่อยได้อนี่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่
เตรียมสิอาบน้ำให้มันนี่แล้ว เอามา
มา
อย่าเห็ดเดียว เดียวป้าเอาเอง
เด็
ไม่นะสิแทงตานะ
ไม่นะ
แม่เด็ดดมโหนดู
จอยจอยอย่าคืออีหยังจอย จอยอย่าคืออีหยัง
ตาดูดี
อย่าคือผีนี่
คือผีซื้อนี่
โอ้ยคุณ กูนะกูนะกูคุณเด้
เรื่องทุเรียนวะ
ปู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  เอายังอีจอยนะ
เนื้อ ใส่ไปเลย
เธอเปิดมึงนัว
มึงเห็นยังกูละ โม โอ้ย
ซิม
ชิมนี้ก่อน
ผักบ่ทันเปื่อยผักบ่ทันบ่อัน เขียดกับพันได้เปื่อยซ้ำ
อืม
แซ่บด่ะ
ชิมดู
ซิมกับบ่ผ่านคน
มันก็ยังจืด ได้กี่ก่อน
ไปได้อีกนะจัง
ใส่เกลือไปนะ
นั่นนี่
ท่าแบบไหน
ตอนนั้นนี่น้ำเออเลยนั่นนี่
เบิ่งหาหน้านะหมูอาบน้ำแล้วก็ไปลิ้นตากแดดได้เจ้าเอ้ยเห็นบ่เก็บแดดคน
นี่
ป๊าดโธ่ เป็นอะไรเฮ้ย แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว ชิมดูจ้ะ
หึแซ่บแล้วก็แซ่บเอ้า บ่กินเป็นหัวได้หางเทื่อที่สามเลย
สามกับสาม
3 เม็ดเทื่อละ3 เม็ดบ่ อ้าวเอ้ยเขียดเปื่อยไว้ว่ะ
เพื่อไว้ได้ซักต้มมือแรงที่จัดการที่นี่
ฮอดนี่ออกได้เลยโอ้ยอย่าพาพักอันนี้เพิ่นได้เปื่อยคักเออเอาลงโลดซะ
โอ้
เบิ่งดูหาจ่อยข่อยเอาใส่หมวกผมมันก็ยังเอาลงมาได้ ป้าพี่น้องแกงเขียดแซ่บๆ
ไม่เอามุ ไม่เอาไหม
ใบผักบัวนี่อย่าพาปงไว้เด้อมันแก่เลยมันบ่ได้เป็นผักบัวอ่อน
เอาไว้ให้มันนะ
เราเมื่อยได้อคันเราบ่เมื่อยเราสีขาวแล้ว
เอาบุกินบ่เข้า หาด้วย
บ่เรากินแล้วแหละจงไว้บัดเราอยากเราจะมากิน จะสิกินเล่นนี่ผักบัวยังหากะหาด
ว้าว